โยสวัสดีวัยรุ่นชาว ARK กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับ กับช่อง One Happy สำหรับวันนี้นะครับพี่การก็จะพาน้องๆนะครับ มารู้จักกับ 6 คำสั่งใช้บ่อยนะครับ จะมีคำสั่งอะไรบ้าง และสำคัญอะไรบ้าง แต่ขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนว่าคำสั่งที่พี่การจะแนะนำนะครับ 6 คำสั่งนี้มีส่วนผสมแล้วก็ความสำคัญในการเอาชีวิตรอดของน้องๆ แน่นอน รับรองว่า 6 คำสั่งนี้จะทำให้น้องๆเล่นเกมได้สนุกขึ้น และตื่นเต้นขึ้นแน่นอนครับผม เอาละถ้าพร้อมแล้วก็มาดูคำสั่งที่ 1 กันเลยดีกว่าครับน้องๆ ไปกันเลย คำสั่งที่ 1 ก็คือคำสั่ง God Mode เพียงแค่น้องพิมพ์คำว่า Gcm ลงไปนะครับ แล้วกด Submit เลยนะครับ ก็จะได้รูปกุญแจขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับน้องๆจะสามารถนะครับ เอาวัตถุดิบหรือว่าสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในช่อง Engram นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ อาวุธต่างๆนะครับ มาใช้ได้โดยที่ไม่ต้องเสียอุปกรณ์ในการ craft หรือว่าไม่ต้องเสียเวลาหาเลยนะครับ ก็ถ้าใครเป็นสายแบบว่าชิลๆอยากจะสร้างบ้านหรืออยากจะ ใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับว่าหรือว่าจะทดสอบอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะที่เรามีนะครับก็สามารถทดสอบได้หมดเลยนะครับใน Engram ที่น้องๆเห็นตรงนี้นะครับไม่ต้อง craft เองนะครับเพียงแค่กดก็เอาออกมาใช้ได้เลยนะครับถ้ามีคำสั่ง CGM นะครับหรือว่า God Mode นั่นเองเอาละมาดูคำสั่งต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม คำสั่งที่ 2 ก็คือการลบสิ่งมีชีวิตหรือว่าไดโนเสาร์ออกจาก map นะครับวิธีนี้นะครับจะช่วยให้สิ่งมีชีวิตตัวใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะครับน้องๆถ้าเกิดเราลบ ออกไปแล้วนะครับตัวใหม่ก็จะเกิดขึ้นนั่นเองวิธีนี้นะครับใช้สำหรับการหาสิ่งมีชีวิตที่มันไม่ค่อยจะเกิดให้มันมีโอกาสเกิดขึ้นใหม่นะครับน้องๆเช่นพวกตัวหายากอย่างเช่นกีก้าหรือว่าเจ้าคาชานั่นเองนะครับใช้คำสั่งนี้นะครับก็จะลบสิ่งมีชีวิตนั้นออกไปหมดจากแมปเลยนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆทยอยเกิดออกมาเรื่อยๆนะครับ คำสั่งที่ 3 คำสั่งนี้นะครับเราก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตที่เกิดมาใหม่นั้นมีเลเวลสูงกว่า 150 นะครับก็สูงถึงขั้น 500 ถึง 800 เลเวลเลยนะครับ 600 ก็มีนะฮะถ้าเกิดเราใช้คำสั่งนี้เข้าไปนะครับน้องๆก็เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ที่น้องๆเห็นตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวคำสั่งทุกอย่างนะครับก็จะอยู่ใต้คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับน้องๆอยากได้คำสั่งไหนก็มาก๊อปออกไปได้เลยนะครับคำสั่งนี้นะครับจะช่วยให้สิ่งมีชีวิตที่เกิดมาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นกีก้าคาชาหรือว่าไวเวิร์นสิ่งต่างๆนะครับทุกอย่างที่เกิดออกมานะครับมีเลเวลนะครับสูงขึ้นนะฮะจากของเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็อย่างที่พูดไว้ครับสูงสุดนี่ประมาณ700เลยนะครับน้องๆก็ขึ้นอยู่กับน้องๆนะครับว่าจะใส่ตัวเลขด้านหลังเป็นเลขเท่าไหร่นะพี่การก็แนะนำไว้ให้สัก20นะครับน้องๆตามที่น้องๆเห็นตรงนี้เลยนะครับก็จะช่วยให้สิ่งมีชีวิตนั้นเลเวลสูงสุดอยู่ที่ประมาณ700นะครับเอาละหวังว่าน้องๆจะได้ไดโนเสาร์เลเวลสูงๆกันนะครับก็มาดูคำสั่งที่4กันเลยดีกว่าครับ คำสั่งที่ 4 เพิ่ม EXP คำสั่งนี้นะครับน้องๆก็สามารถทำให้สิ่งมีชีวิตของน้องๆนะครับหรือว่าไดโนเสาร์รวมถึงตัวละครของน้องๆนะครับมีเลเวลนะครับสูงสุดได้เพียงแค่กดคำสั่งนี้เข้าไปโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาฟาร์มเลยนะครับน้องๆคำสั่งนี้นะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เหมือนเดิมนะครับก็ใครอยากได้คำสั่งนี้ก็อยู่ใต้คำว่าเพิ่มเติมนะครับก็กดเลข1แล้วก็0 0 0 0 0ไว้ให้เยอะๆนะครับเท่านี้น้องๆก็จะสามารถเพิ่ม XP ให้กับสิ่งมีชีวิตของน้องๆหรือว่าไดโนเสาร์ของน้องๆจนตันกันเลยดีกว่าครับน้องๆก็ถ้าจับมาแล้วนะครับมันจะอัพได้สูงสุด 88 เวลนะครับทุกตัวเลยนะไดโนเสาร์หรือว่าสิ่งมีชีวิตใดก็แล้วแต่ที่น้องๆจับมานะครับถ้ากดคำสั่งนี้เข้าไปเลเวลจะตันนะครับก็คือได้เลเวลเพิ่มมาอีก 88 เลเวลกันเลยทีเดียวนะครับรวมถึงตัวละครของน้องๆนะครับถ้าเกิดมาแล้วเลเวล1นะครับก็ใช้คำสั่งนี้เข้าไปเลเวลน้องๆก็จะตันเลยนะฮะน้องๆโดยที่ไม่ต้องฟาร์มกันเลยทีเดียวนะครับก็จะช่วยให้น้องๆนะครับเล่นเกมได้ง่ายขึ้นแล้วก็สนุกขึ้นโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาฟาร์มในช่วงต้นเกมสำหรับสายที่ รีบนะครับในการเจริญเติบโตนั่นเองมาดูคำสั่งต่อไปกันเลยดีกว่าครับ คำสั่งต่อไปนะครับก็คือการโจมตีแล้วโชว์ damage ของสิ่งมีชีวิตหรือไดโนเสาร์ของเรานั่นเองปกติการโจมตีนะครับก็จะทำให้น้องๆไม่เห็นนะครับว่าน้องๆโจมตี สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นนะครับเข้าไปเท่าไหร่นะครับก็อาจจะทำให้น้องๆรู้สึกแหมไม่ถูกใจสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นคำสั่งนี้จึงจำเป็นครับเราจะได้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตของเรานะครับมี damage แรงเท่าไหร่นะฮะอยากรู้ว่าโจมตีแรงแค่ไหนก็เพียงแค่คำสั่งนี้ได้เลยนะครับพิมพ์คำสั่งนี้เข้าไปนะครับน้องๆก็จะช่วยให้น้องๆเห็นถึงตัวเลขหรือว่า damage ที่สิ่งมีชีวิตของน้องๆนะครับหรือไดโนเสาร์น้องๆโจมตีเข้าไปแล้วนะครับน้องๆ และคำสั่งที่ 6 นะครับคำสั่งสุดท้ายที่จำเป็นมากๆนะครับต่อการดำรงชีพของเรานั่นก็คือคำสั่ง Forcetame นะครับคำสั่งนี้นะครับจะช่วยให้น้องๆสามารถจับสิ่งมีชีวิตได้ทุกอย่างนะครับย้ำว่าทุกอย่างเลยนะบอสก็ยังจับได้นะครับ Forcetame นี้นะครับเพียงแค่น้องๆเดินไปใกล้ๆมันนะครับเราก็กด Forcetame นะครับเท่านี้น้องๆก็จะสามารถจับสิ่งมีชีวิตนั้นโดยที่ไม่ต้องใช้ยาสลบเลยนะครับเขาก็จะเป็นคำสั่ง ที่ช่วยให้เรานะครับได้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมาเป็นของเราโดยที่ไม่ต้องจับกันเลยดีกว่าครับน้องๆมาเดินใกล้ๆเขานะครับมองไปที่เขาแล้วก็พิมพ์คำสั่งนี้เข้าไปต่อให้เป็นอัลฟานะครับเราก็จะสามารถจับเขาได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้อานเพื่อจะขี่เขาด้วยนะครับคำสั่งนี้จะช่วยให้เราสามารถขึ้นไปขี่ได้โดยที่ไม่ต้องใช้อานด้วยเท่ปะเออหือบอกเลยนะครับเหมาะมากเลยนะครับ ก็นี่แหละครับคือ 6 คำสั่งจำเป็นที่หลายๆคนนะครับน่าจะเอามาใช้แล้วก็เกิดประโยชน์กับการเล่นเกมของน้องๆแน่นอนแต่ว่านะครับ จะเล่นเกมได้สนุกมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับการปรับใช้ของน้องๆแต่ละคนด้วยนะครับบางทีการมีคำสั่งพวกนี้เยอะเกินไปหรือว่าการใช้คำสั่งพวกนี้เยอะเกินไปอาจจะทำให้เล่นเกมไม่สนุกก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับการปรับใช้ของน้องๆก็แล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่การก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นหลายๆคนนะครับก็ถ้ายังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้พี่การด้วยนะครับส่วนใครมีคำสั่งเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับพี่การจะไปแคปคอมเมนต์น้องๆแล้วก็จะเอามาแชร์นะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เอาไปใช้ประโยชน์กันนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เสนอคำสั่งมาให้พี่การได้ เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันน่าจะมีคำสั่งใหม่ๆให้พี่การเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆอีกนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับด้วยความรักและเป็นห่วงและอยากให้น้องๆทุกคนเล่นเกมได้สนุกนั่นเองไปละ